สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตั้งรัฐบาลได้แน่ พิธาไม่หวั่นเจอ 3 ด่าน กกต.ศาลรัฐธรรมนูญ สว หัวหน้า 8 พรรคร่วม ย้ำตั้งรัฐบาลได้แน่ เพื่อไทยเปิดบ้านประชุม 8 พรรคร่วม พิธาคาดไทม์ไลน์ตั้งรัฐบาลขยับเร็วขึ้น ย้ำรอความชัดเจนจากกกต.เรื่องหุ้น ชลน่านย้ำชัด ตั้งรัฐบาลได้แน่ เมื่อเวลา 12:20 น.วันที่ 7 มิถุนายน 2566 ที่พรรคเพื่อไทยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมแกนนำพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล 8 พรรคแถลงภายหลังประชุมความคืบหน้าจัดตั้งรัฐบาลเป็นครั้งที่ 3 ว่ามีวาระสำคัญ 2 เรื่อง 1. ประเมินสถานการณ์การเมืองไทม์ไลน์จัดตั้งรัฐบาล 2. อัปเดตความคืบหน้าคณะทำงานและคณะกรรมการประสานงานผลการประชุมหัวหน้าพรรค 8 พรรคเห็นตรงกันว่าน่ายินดีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.จะรีบทำงานรับรองสสให้เร็วที่สุด 95% ถ้าเป็นไปอย่างประธานกกต.ให้สัมภาษณ์ไว้หรือสื่อเคยให้ไทม์ไลน์ขึ้นมาว่า 13 กรกฎาคมเป็นวันสุดท้ายหากมีกระบวนการรับรองสสรายงานตัวเปิดประชุมสภาเลือกประธานสภาเลือกนายกและมีการถวายสัตย์ ที่ประชุมเห็นตรงกันว่าน่าจะเลื่อนขึ้นมาเร็วมากขึ้น 2-3 สัปดาห์หัวหน้าพรรคทุกคนต้องเตรียมพร้อมจัดเตรียมนโยบายแถลงต่อรัฐสภาดูการเปลี่ยนผ่านงบประมาณที่น่าจะเข้าสภาช่วงสิงหาคมถึงกันยายนถ้าจัดตั้งรัฐบาลได้เร็วก็จะบริหารจัดการงบเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและดูแลประชาชนได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเป็นเรื่องน่ายินดีที่เราจะขยับไทม์ไลน์ ส่วนเรื่องอัปเดตการทำงานจะประชุมครั้งถัดไปในวันที่ 20 มิถุนายนที่พรรคไทยสร้างไทยนอกจากนี้ได้ประสานคณะกรรมการประสานงานเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเพื่อตั้งคณะทำงานเพิ่มขึ้นอีก 2 คณะคือ 1 คณะทำงานเกี่ยวกับการปฏิรูปประมง 2 คณะทำงานเรื่องการดูแลการเปลี่ยนผ่านงบประมาณเมื่อถามว่าไทม์ไลน์ขยับขึ้นมาปัญหาเรื่องประธานสภาระหว่างก้าวไกลและเพื่อไทยจะจบได้แล้วใช่หรือไม่นายพิธากล่าวว่ายังพูดคุยกันอยู่แต่เมื่อไม่ใช่วันที่ 13 กรกฎาคมแล้วมันเลื่อนเข้ามาทุกกระบวนการทำงานทั้งเรื่องบุคลากรนโยบายงบประมาณก็สรุปได้ว่าต้องเร่งรัดการทำงานมากขึ้นขณะเดียวกันเรื่องความเชื่อมั่นพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้พร้อมเดินหน้าสร้างความเชื่อมั่นไปเรื่อยๆในเรื่องการบริหารจัดการเพื่อให้ทุกภาคส่วนสามารถได้รับประโยชน์จากเศรษฐกิจที่ทำงานเพื่อคนทุกคนเมื่อถามว่ากกต.สอบถามพรรคก้าวไกลเรื่องการใช้สัญลักษณ์ค้อนเคียวอยากอธิบายเพิ่มเติมหรือไม่ว่าจุดยืนการใช้สัญลักษณ์ทั้งหาเสียงโดยตรงโดยอ้อมเป็นอย่างไร นายพิธากล่าวว่าสำหรับพรรคก้าวไกลคำชี้แจงก็ตามที่โพสต์ว่าเป็นการแสดงออกถึงเครื่องมือทำมาหากินของปาร์ตี้ลิสต์ที่อยู่ใน 100 คน ซึ่งมีทั้งเกษตรกรแรงงาน จุดประสงค์ก็มีอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรมากกว่านั้น เมื่อถามว่าผ่านไป 4 สัปดาห์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกยังไม่โทรมาแสดงความยินดีที่ชนะเลือกตั้งใช่หรือไม่ นายพิธากล่าวว่ายังไม่มีเข้าใจว่าธรรมเนียมปฏิบัติของตนกับพลเอกประยุทธ์คงต่างกัน วันหนึ่งถ้าตนเป็นนายก ถ้าเกิดแพ้เลือกตั้ง ตนก็ต้องเป็นคนโทรหาผู้ชนะและยอมแพ้เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านของรัฐบาลไร้รอยต่อมากที่สุด ถ้าเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้งเมื่อถามถึงกรณีเป็นผู้จัดการมรดกหุ้นไอทีวีได้รับมาเมื่อไหร่ และเป็นสสเมื่อปี 2562 ถือหุ้นอยู่หรือไม่ นายพิธากล่าวว่าเรื่องหุ้นต้องรอฟังรายละเอียดกกต.การเป็นผู้จัดการมรดกเริ่มตั้งแต่เมื่อศาลสั่งจนกระทั่งถึงตนโอนหุ้น ซึ่งเป็นผู้จัดการมรดกอย่างเดียวไม่ได้รับโอน เมื่อถามว่ากกต.ตั้งประเด็นนี้ไว้แล้ว และอาจจะเข้าข่ายรู้อยู่แล้วยังมาลงสมัครมีคำชี้แจงหรือไม่ นายพิธากล่าวว่ากกต.ยังจัดการเรื่องการตั้งรูปคดีอยู่ ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องตอบมากไปกว่านี้ รอความชัดเจนจากกกต.ต่อข้อถามที่ว่ากระบวนการฟื้นฟูไอทีวีอยากให้นายพิธาระบุว่าใครอยู่เบื้องหลังกระบวนการนี้ นายพิธากล่าวว่าไม่ทราบว่าใครอยู่เบื้องหลัง แต่ต้องพูดกันให้ชัด ไม่ว่าพยายามจะฟื้นคืนชีพมาด้วยเหตุผลทางธุรกิจของผู้บริหารเอง หรือเพื่อเหตุผลทางการเมืองเพื่อสกัดกั้นตนไม่ได้มีปัญหา แต่ความน่าจะเป็นมันมีอยู่ในอนาคต ตนต้องบริหารจัดการเพื่อลดความเสี่ยงในอนาคต ในอดีตที่ผ่านมาทั้งเรื่องหลักฐานต่างๆ หรือหลักกฎหมายในการตัดสิน ถ้าบริสุทธิ์ยุติธรรม มีมาตรฐานเดียวกันมา ตนคิดว่าในอดีตที่ผ่านมาไม่มีปัญหาในการจัดตั้งรัฐบาล ก็คงตอบได้เท่านี้ เมื่อถามว่าหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง แคนดิเดตนายกจะมาจากพรรคเพื่อไทยหรือไม่ นายพิธากล่าวว่าอุบัติเหตุทางการเมืองเราอนุมานได้หลายรูปแบบ แต่เป็นสิ่งที่เราเตรียมตัวไว้หมดแล้วในทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อทำให้โอกาสเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดน้อยที่สุด ส่วนที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่านายพิธาจะเจอ3ด่าน คือกกต.ศาลรัฐธรรมนูญและสว.กว่าจะได้เป็นนายกทั้งที่คนเชียร์เยอะมาก แต่ข่าวที่ออกมามีแต่ประเด็นเรื่องหุ้นไอทีวีนั้น นายพิธากล่าวว่าไม่รู้สึกกังวล แต่ไม่ประมาททั้ง3ด่าน ตนวางแผนทำงาน และมีคีย์แมนดูแลทั้ง3ด่าน ยังเดินหน้าทำงานต่อไป แต่ไม่ประมาท และขอให้ประชาชนอย่ากังวลใจ จัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอน ส่วนที่มีรายงานข่าวไปค้ำประกันหนี้สินจำนวนหนึ่ง แต่ไม่แจ้งปปช.จะมีผลต่อคุณสมบัติการเป็นนายกหรือไม่นั้น นายพิธากล่าวว่าเรื่องนี้ไม่น่ามีปัญหา เพราะมีการประสานกับปปช.โดยตลอด ซึ่งยังไม่เห็นข้อมูลทั้งหมด และหากมีคนร้องจริง หรือมีคำถามจากปปช.ยินดีชี้แจงเช่นเดียวกับการถือหุ้น แต่เป็นเรื่องปกติที่มีเรื่องต่างๆ เพื่อมาสกัดกั้น และไม่ได้กังวลใจ ส่วนที่มีข่าวจะให้ใบแดงกับว่าที่สสอาจทำให้สัดส่วนสสก้าวไกลหายไป จะต้องเปลี่ยนสมการการตั้งรัฐบาลหรือไม่ นายพิธากล่าวว่าตนไม่ทราบว่าจะให้ใบแดงถึง 20 คนจริงหรือไม่ เท่าที่สอบถามไม่ได้ร้องกันถึงขั้นนี้ และหากให้เลือกตั้งใหม่ก็พร้อมลงเลือกตั้ง และคิดว่าจะเป็นจุดที่ทำให้เราได้สสมากขึ้นด้วยซ้ำจึงมั่นใจว่าไม่กระทบกับการจัดตั้งรัฐบาลด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกระแสข่าวพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจะวางมือทางการเมืองหากเป็นจริงพร้อมรับสสพรรคพลังประชารัฐร่วมรัฐบาลหรือไม่ว่าเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยยังไม่ได้พูดคุยกันและไม่มีการสมมติว่าจะเกิดขึ้นส่วนที่ถามว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับนายพิธาจะทำอย่างไรนั้นยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยมุ่งมั่นที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้และป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองให้มากที่สุดจากการพูดคุยขณะนี้ยังมั่นใจว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้ฉะนั้นการสมมุติถึงเหตุการณ์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้นขออนุญาตไม่สมมุติและมั่นใจว่าจะไม่เกิดขึ้นขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสดขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ